อ่า วันนี้นะคะมาฟังเทคนิคพัฒนาสมองลูกกันนะคะ อัปเดต อ่า ก็เรียกว่าอัปเดตไหม เอ่อ เอาอย่างนี้ละกันว่าคุณหมอ ฟังจากงานประชุมวิชาการของชมรมพัฒนาการเด็กมาสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็นำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะคะ แล้วเราก็หาข้อมูลเพิ่มเติมมา แล้วก็มาเล่าให้ฟัง อ่า เคล็ดลับ เคล็ดลับจาก Harvard ใช่ค่ะ มหาวิทยาลัย Harvard ที่เรียกว่าเป็น มหาลัย มหาวิทยาลัยชั้นนำที่ใครๆก็หวังอยากจะให้ลูกหลานไปเรียนใช่ไหมคะ <laughs> โอเค เราแชร์กันแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วแชร์ได้นะคะ คุณหมอขอกดดูคอมเมนต์ตรงนี้ อ่า จะเห็นไหมเนี่ย เออ ทำยังไง ทำยังไงถึงจะเห็นคอมเมนต์ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่ รอเพื่อนๆสักครู่ แล้วก็ขออนุญาต อ่า ค่ะ ยินดีค่ะ ขออนุญาตขับรถไปฟังไปนะครับ ได้เลยค่ะ เอ่อ ไม่ต้องกังวลนะคะ ของคุณหมอไม่มี ไม่มีอะไรล่ะ <laughs> เรียกว่าไม่มีความซับซ้อนอะไรฟังเฉยๆก็ได้นะคะ หรือว่าบางท่านทำงานไป เอ่อ เลี้ยงลูกไป เปิดใส่หูฟังฟังไปก็ได้นะคะ อืม เดี๋ยวคุณหมอขอดู คอมเมนต์ สักครู่หนึ่งค่ะ อ่า ต้องการจะรู้ว่า หัวข้อ อ๋อ นี่ไง เห็นคอมเมนต์แล้ว คุณแม่แป้งบอกว่าหัวข้อโดนใจมากพลาดไม่ได้ ใช่ค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยจะ จะบอกว่า อ้าว หายไปไหนแล้วคอมเมนต์เรา จะบอกว่า คือพอดีว่าคุณหมอก็ไปฟังมาใช่ไหมคะ เอ่อ แล้วก็ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวเรา สวัสดี สวัสดีค่ะ เพิ่งลงเวรครับ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยกันละกันนะ เท้าความไปมากแล้วนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นเทคนิคพัฒนาสมองลูก ก็คือเป็นเทคนิคที่แนะนำในการที่เราจะใช้ ในการเลี้ยงลูกในชีวิตประจำวันนะคะ ให้ทำแบบไหนเพื่อจะให้สมองลูกเราเนี่ยเรียนรู้พัฒนาแล้วก็เป็นพื้นฐานในการที่เขาจะเติบโตพัฒนาการใน ความ เอ่อ เรียกว่าเรียนรู้ในเรื่องที่ซับซ้อนมากขึ้นไปในอนาคตนะคะ ก็เท้าความกันนิดนึงก่อนที่คุณหมอว่า เอ่อ ฟังไปฟังมาจากประชุมวิชาการคือ เอ่อ ปกติแล้วเนี่ยของชมรมพัฒนาการเด็กเนี่ยก็จะมีประชุมทุกๆเดือนกรกฎาคมนะคะ แต่ว่าปีนี้เป็นปีพิเศษนะคะ คือมีโควิด ก็เลยมีการประชุมออนไลน์นะคะ ก็จะประชุมออนไลน์หนึ่งวัน ปกติจะมีหลายวันเลยนะคะ ก็คุณหมอก็จะเข้าร่วมทุกปี แล้วก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับที่แนวทาง เรื่องที่เราจะพัฒนาเด็กไทยในแง่มุมต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ในปีนี้แน่นอนนะคะ หัวข้อก็ต้องไม่ ไม่ ไม่หลุดไปจากเรื่องโควิด อ่ะ ก็หัวข้อหนึ่งที่คุณหมอได้ฟัง <laughs> คือไม่ได้ฟัง ไม่ได้ฟังทุกวันนะคะ ไม่ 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 ไม่ได้ฟังทั้งวัน เพราะว่ามีภารกิจหลายอย่างติดอยู่ แต่ว่าหัวข้อที่ได้ฟังก็คือในเรื่องของการที่ เราจะพาลูกเลี้ยงลูกยังไงในยุคโควิด เพื่อจะพาลูกก้าวข้ามผ่าน เอ่อ วิกฤตนี้ แล้วก็ไม่เรียกว่าไม่ขัดขวางพัฒนาการลูก หรือว่า เอ่อไม่ทำให้แม้ว่าเกิดวิกฤตโควิดก็ไม่ทำให้ลูก ยับยั้งการเรียนรู้ของเขานะคะ อ่าก็ก็เลยมี เรื่องนึงที่คุณหมอจับประเด็นได้ก็คือสรุปมาว่า ใดๆอะไรก็ตามนะคะการเลี้ยงลูกเชิงบวกนะคะ <laughs> ที่เราพูดไปกันอยู่เป็นประจำนี่แหละค่ะสรุปว่าไม่ว่าจะเจอวิกฤตอะไรนะคะการเลี้ยงลูกเชิงบวกหรือว่าแนวแนวบวกเนี่ยนะคะอ่า positive parenting นี่แหละคือเป็น แนวทางการเลี้ยงลูกที่จะพาให้ เราอะเลี้ยงลูกให้ลูกเรารอดในทุกสถานการณ์ในทุกวิกฤตเนาะอ่าคราวนี้เนี่ยมันก็มีอยู่ประเด็นหนึ่งว่าอ้าวเลี้ยงลูกเชิงบวกมันก็มีหลายเรื่องใช่ไหมคะในรายละเอียดคุณหมอก็เลยเอ่ออยากจะยกหนึ่งประเด็นขึ้นมาที่คุณหมอรู้สึกว่าเอออันเนี้ยก็ดีนะแล้วก็ส่วนตัวเองเนี่ยก็ ทำทำมา ในการเลี้ยงลูกแล้วก็แนะนำกับคนไข้ในในคนไข้ที่คุณหมอดูแลนะคะทั้งคนไข้ในแง่ของส่งเสริมพัฒนาการในเด็กที่มารับวัคซีนในอะไรทั่วไปแล้วก็เคสที่มีพัฒนาการล่าช้าเราก็แนะนำในแนวแนวนี้ไปด้วยนะคะแล้วก็สังเกตว่าได้ผลจริงๆนะคะแล้วก็ประกอบกับอะไรคือ Harvard เขาคุณหมอก็เลยไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็เจอเอ่อบทความจาก Harvard เนี่ยก็เป็นในแนวทางเดียวกันเลยว่า สิ่งเนี้ยสิ่งที่ทำเนี่ยเทคนิคเนี้ยเออมันช่วยได้จริงๆก็นอกจากว่าคุณหมอมี เอ่อผลที่เห็นจากการที่เราทำเองกับ ใช้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วก็ใช้แนะนำคุณพ่อคุณแม่ของคนไข้นะคะได้ผลแล้วยังมีเอ่องานวิจัยรองรับว่าเขาก็แนะนำอย่างนี้เหมือนกันจากมหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะอ่าก็ ก็เลยว่าวันนี้มีเทคนิคว่าแล้วเวลาเราเลี้ยงลูกเนี่ยเราจะอ่าแนว positive parenting หรือว่าการเลี้ยงลูกเชิงบวกเราจะ ทำยังไงอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่ทำได้ทุกวันนะคะแล้วก็ สังเกตดูอ่าส่วนตัวเองเนี่ยทำกับลูกแล้วรู้สึกว่าเออลูกเขาเรียนรู้ได้ดีแล้วก็เราก็รู้สึกเราก็รู้สึกดีรู้สึกแฮปปี้เนาะเวลาที่เห็นลูกเรียนรู้ดีแล้วก็มีพัฒนาการดีนะคะแต่จริงๆแล้วพ่อแม่หลายบ้านอาจจะกำลังทำอยู่ก็ได้นะคะเพราะว่า เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ตามเพจคุณหมอเนี่ยก็ต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ค่อนข้างจะเอาใจใส่ลูกมากๆไม่ใช่ว่าพอสมควรนะคะเอาใจใส่ลูกมากๆเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีเทคนิคของตัวเองอยู่แล้วล่ะแล้วก็มาเอาเทคนิคอะไรนิดๆหน่อยเพิ่มเติมจากคุณหมอไปเนาะ อ่าขอแวะสวัสดีนิดนึงสวัสดีค่ะแฟนตัวยงของเราอีกท่านหนึ่งนะคะคุณคุณเข็มจีรานะคะ อ่า คุณณภัสนันนะคะบอกว่ารอค่ะน้องเพิ่งสามเดือนโอ้เหมาะมากค่ะอันนี้เทคนิคเนี้ยคือใช้ได้กับทุกวัยแต่ว่าถ้าใช้ตั้งแต่ปฐมวัยนะคะปฐมวัยก็คือหกขวบปีแรกเนี่ยจะดีมากนะคะอ่าโอเคกลับเข้ามาเข้าเรื่อง เริ่มกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นห้าเทคนิคนะคะในการที่ เอ่อเราจะ พัฒนาสมองลูกได้ในใช้ในการเลี้ยงลูกในชีวิตประจำวันนะคะเอ่อให้ห้าเทคนิคมาให้เป็นห้าขั้นตอนนะคะเป็นห้าขั้นตอนก็แล้วกันอ่าอันแรกเลยนะคะก็คือ อันแรกเราจะต้อง สังเกตเนาะสังเกตว่าลูกเราเนี่ยกำลัง ต้องการกำลังสนใจอะไรนะคะกำลังต้องการจะเรียนรู้เรื่องอะไรอันเนี้ยเอ่อถ้าปกติแล้วถ้าเราอยู่กับลูกหรือว่าอันจริงๆเราไม่จำเป็นจะต้องใช้เวลาทั้งวันนะคะเอาแค่เวลาที่เราอยู่กับลูกที่เราเรียกว่าเวลาคุณภาพเนี่ยแหละค่ะอ่าคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่จะต้องทำงานใช่ไหมคะอาจจะแบบหลังเลิกเรียนหรือว่าก่อนนอนเนี่ยเราจะมีเวลาเล่นกับเขาเล็กๆน้อยๆบางครั้งบางคนน้อยมากครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีอะไรก็ยังดีนะคะแต่ว่าในเวลาที่เราเล่นกับเขาหรือว่าอยู่กับเขาเนี่ยเราให้เขาเป็นคนนำนะคะคนนำหมายความว่าเราดูเขาว่าเขากำลังสนใจอะไร อ่ะสนใจอะไรแล้วเราก็ หน้าที่ของเราคือให้ความสนใจในสิ่งที่เขากำลังสนใจนั้นนะคะอย่างเช่นอ่า ลูกหมอบอกว่า ก่อนนอนเนาะคุณแม่ครับคุณแม่ครับอ่านหนังสือให้นิทานให้ฟังหน่อยครับอ่ะอันนี้คือเขาบอกได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเขาเริ่มพูดได้แล้วอันนี้ถ้าถ้าลูกบอกว่าอย่างนี้เราก็สนใจอ๋ออยากอ่านนิทานเราก็ได้ครับเราก็ ให้ความสนใจไปสิ่งที่เขาอยากจะเรียนรู้ในขณะนั้นนะคะในกรณีที่เด็กยังพูดไม่ได้เนาะอย่างเช่นก็มีเอ่อ อย่างเช่นอ่าตัวคุณหมอเองก็แล้วกันเนาะเวลาที่ลูกบางทีเขาเขาก็จะเหม่อมองนั่นมองนี่ใช่ไหมคะอ่ะอย่างอยู่ที่ที่ บ้านคุณหมอเนี่ยตอนตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลจะอยู่เป็นแฟลตใช่ไหมคะก็จะมองเห็นท้องฟ้า อ่ะเราก็จะสังเกตว่าเขาชอบมองท้องฟ้าเราก็ถามว่าพอเขามองไปที่ท้องฟ้าในขณะที่เรานั่งนั่งเล่นอยู่ด้วยกันเนาะลูกดูเหม่อมองไปที่ท้องฟ้าเราก็มองไปที่ท้องฟ้าไปกับเขาก็คือเขาโฟกัสอะไรเราก็โฟกัสไปที่นั่นอ่าเราก็มองหน้าลูกแล้วเราก็มองที่ท้องฟ้าให้เขารู้ว่าเราก็กำลังสนใจในสิ่งเดียวกันกับเขาหรือว่าเรื่องเดียวกันกับเขานะคะข้อแรกคือสนใจในสิ่งที่เขากำลังสนใจนะคะคุณพ่อคุณแม่จะต้องสังเกตดูลูกว่าเขากำลังสนใจอะไรนะคะแล้วเราก็สนใจตามเขา อ่า อันนี้ไม่ยากใช่ไหมคะถ้าเรา คือจริงๆแล้วเราทำแบงค์แบงค์ไปอะค่ะส่วนใหญ่แล้วที่เราจะทำไม่ได้เพราะว่าเราอะรู้รู้สึกว่าณชั่วโมงนี้เวลานี้ลูกควรจะเล่นอันนี้ชั่วโมงนี้ลูกควรจะเรียนรู้อันนี้บางทีเราไปกำหนดกฎเกณฑ์มากเกินไป ก็อาจจะทำให้เรียกว่าขัดขวางการเรียนรู้ของลูกก็ได้นะคะ การเรียนรู้ที่ดีเนี่ยก็คือจะต้องทำให้เด็กไม่ไม่เครียดจนเกินไป ทำยังไงที่เขาจะไม่เครียดก็คือเราให้เขาเรียนรู้ตามสิ่งที่เขากำลังสนใจ อันนี้เป็นเทคนิคแบบ การดอกจันให้นะคะว่าใช้ได้กับเด็กปกติแล้วก็เด็กพัฒนาการมีปัญหาได้หมดเลยนะคะ โดยเฉพาะเด็กเอ่อเวลาที่เราเด็กที่ยังพูดช้าหรือว่ายังพัฒนาการทางภาษาล่าช้าเราจะแนะนำอย่างนี้เลยว่าเราให้เขาหลีดให้เขาเป็นคนนำแล้วเราก็ดูว่าเขากำลังสนใจอะไรแล้วเราพาเราเราเล่นเราสนใจไปกับเขาอ่ะขั้นตอนแรกคือสนใจไปกับเขาขั้นตอนที่สองก็คือ อ่ะ ให้ความสนใจนั้นพร้อมกับ แสดงคำพูดนะคะค่ะพร้อมกับแสดงแสดงท่าทีแสดงคำพูดที่พร้อมจะเรียกว่าสนับสนุนการเรียนรู้ นั้นๆของเขานะคะเช่นอ่ะลูกมองท้องฟ้าใช่ไหมคะลูกมองท้องฟ้าแล้วยังไงคะเราก็มองลูกแล้วก็มองท้องฟ้าแล้วก็อาจจะลูบหัวลูก แล้วก็ถามว่า กำลังมองอะไรอยู่ครับหรือว่าอาจจะถามว่าลูกเห็นอะไรครับอ่ะดูอย่างเงี้ยเราก็เหมือนเราเราก็ให้ความสนใจเนาะว่า อ่า เราอ่ะสนใจไปกับเขานะแล้วเราก็พร้อมที่จะ support เขาให้การสนับสนุนเขาว่า เขากำลังจะเรียนรู้อะไรสักอย่างในท้องฟ้าหรือเปล่าอ่ะอย่างเช่นเคสของลูกคุณหมอเนาะก็ หมอก็ถามไปว่าอ๋อมองลูกกำลังมองท้องฟ้าอ่ะอ่ะมองอะไรอยู่ครับ เขาก็เขาก็ตอบมาว่า มองนกบินอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเราก็รู้แล้วล่ะประเด็นก็ก็นิกจะรู้แล้วว่าเขาสนใจนกบินหรือบางครั้งเขาก็สอบว่า พี่ก้อนเมฆสีขาวอ่ะเขาก็จะพูดแบบเนี้ยนะคะคือเราให้ความสนใจแล้วเราก็ถามเขาว่าเขากำลังสนใจอะไรอันนี้ก็จะเป็นการ เรียกว่าให้การสนับสนุนในสิ่งที่เขากำลังสนใจอยู่อย่างเช่นอ่ะกรณีเมื่อกี้มองท้องฟ้าแล้วข้อแรกที่เรายกตัวอย่างไปอีกอ่ะนึงก็คือ อยากอ่านหนังสือใช่ไหมคะอยากอ่านหนังสืออ่ะคุณแม่ครับอ่ะอ่านหนังสือให้ฟังหน่อยครับเราก็ให้ความสนใจเขาว่าโอเค ลูกจะอ่านเล่มไหนลูกไปเลือกมาอ่ะพอเขาไปหยิบมาเราก็ อ่าอธิบายในสิ่งที่เขาสนใจไปว่าอ๋อลูกอยากอ่านป๋องแปงว่ายน้ำอ่ะก็อ่านก็อ่านชื่อหนังสือนิทานไปคืออธิบายไปเนาะว่าโอ้นี่ลูกกำลังอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็เอ่อแม่จะอ่านให้ฟังนะทำท่าทีอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวมีตัวอย่างอะไรที่คุณหมอคิดไว้ อ๋อเช่นไปเดินเล่นอย่างเงี้ยนะคะไปเดินเล่นหลายๆบ้านก็ตอนเย็นๆเนี่ยจะต้องไปวิ่งเล่นไปเดินเล่นกันใช่ไหมคะอ่าแล้วบางทีเนี่ย บางทีไม่ได้เดินเล่นธรรมดาเนาะก็จะมีช่วงเดินช่วงหยุดช่วงวิ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็มีครั้งที่ครั้งหนึ่งที่ลูกคุณหมอเขาหยุดเนาะแล้วเขาก็มองไปที่ต้นไม้ เราก็หยุดแล้วก็มองตามนะคะวิธีการก็คือหยุดแล้วก็มองตามเราก็ถามว่า มองอะไรอะลูก อ่า ก็คือถามเขาเพื่อจะได้รู้ว่าเขากำลังโฟกัสเรื่องอะไร หรือเขากำลังให้ความสนใจเรื่องอะไร อ่ะ เขาก็อาจจะตอบว่า ดอกไม้ อ่ะ เราก็จะรู้แล้วว่าเขากำลังสนใจดอกไม้นะคะ ข้อที่สามก็คือ พอเรารู้แล้ว เราก็ให้ความสนใจไปกับเขาแล้ว เราก็อธิบายเพิ่มเติมในสิ่งที่เขากำลังสนใจนั้นไป โดยการอธิบายเนี่ย ก็คืออธิบายได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ของเขา การสิ่งที่เขากำลังอยากจะเรียนรู้ หรือว่า เอ่อ บรรยายสิ่งต่างๆในในสิ่งที่เขาพบเจอนั้น เพราะว่าก็จะทำให้เขาได้เรียนรู้ทั้งภาษา เรียนรู้ทั้งเรื่องของคุณลักษณะอะไรต่างๆนะคะ เยอะเลยเนาะ เช่น อ่า มองท้องฟ้า อ่ะ จะ จะอธิบายเป็นเคสเคสไปจะได้เห็นภาพเนาะ มองท้องฟ้าเราก็ อ่ะ หยุดมองลูก ลูบหัว แล้วก็มอง มองท้องฟ้ากับลูก แล้วก็บอกว่า อ่ะ ลูกมองอะไรอยู่ครับ พอลูกบอกว่า มองพี่นกบิน มองพี่ก้อนเมฆ อย่างเงี้ย อ่ะ เราก็ถามว่า อ๋อ ใช่ มีนกอยู่กลุ่มหนึ่ง บินอยู่บนท้องฟ้า คุณแม่ก็เห็นเหมือนกัน ลูกคิดว่า นั่นคือนกอะไร อ่ะ อาจจะถามนี้ คืออาจจะไม่ต้องการให้เขาตอบอะไรแบบได้ถูกต้องอะนะคะ แต่ว่า คอนเซ็ปต์ก็คืออธิบายไปแล้วก็เพื่อ แล้วก็ส่งคำถามไปเพื่อให้เขาได้หัดคิด อ่ะ หรือว่าลูกคิดว่าก้อนเมฆอ่ะ พี่มองพี่ก้อนเมฆ พี่ก้อนเมฆมีสีอะไรบ้าง หรือว่าในท้องฟ้ามีสีอะไรบ้าง อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือให้คำถามเขาไป เราให้ความสนใจไปกับเขา แล้วก็ลองให้คำถามเขาไป เพื่อที่ว่าโยนคำถามนั้นไปให้สมองเขา สมองเขาก็จะกำลัง อ่า พอสนใจแล้วก็ปฏิบัติการประมวลผลนะคะ แล้วก็จะอธิบายกลับมาให้เราได้ อ่ะ อย่างเช่น อ่านหนังสือ พอเราอ่านหนังสือให้ลูกฟัง เราก็เป็นยังไงลูก อ่า เรื่องนี้ชอบตรงไหน ไม่ชอบตรงไหน อ่า รู้สึกว่าเป็นยังไง เขาถ้าเราถามเขาบ่อยๆนะคะ เขาก็จะตอบได้ แล้วก็บางทีตอบผิดตอบถูกก็ไม่ต้องไปสนใจเนาะ คอนเซ็ปต์คืออย่างที่บอกว่าให้เขาได้หัดคิด อ่า อย่างที่กรณีที่หยุดดูไปเดินเล่นแล้วหยุดดู หยุดดูต้นไม้ดอกไม้ใช่ไหมคะ แล้วเขาเราถามเขาว่าลูกหยุดดูอะไรครับ ลูกดูกำลังดูอะไรอยู่ เขาบอกว่าดูดอกไม้ครับ ดอกไม้ เราก็ถามว่า อ๋อ ดอกไม้ตรงนั้นใช่ไหมลูก อ่า เขาก็จะบางทีถ้าเด็กเริ่มพูดได้เนาะ เขาก็จะบอกว่าใช่ครับ อ่า สำหรับลูกคุณหมอเขาก็จะ เขาก็จะมีคำถามเนาะ ดอกไม้สีอะไรอ่ะ ดอกไม้อะไรอะครับ อ่ะ อย่างเงี้ย เราก็สามารถต่อยอดให้เขาไปได้ เรียน ให้เขาเรียนรู้ว่า อันนี้คือต้นดอก อ่าอะไรอ่ะ ดอกชบาสีแดงอันนี้ดอกเข็มสีแดงอันนี้ดอกบานไม่รู้โรยอะไรเงี้ยเราก็คือจะสามารถอธิบายไปได้อันนี้คือดอกนอกจากจะอธิบายดอกไม้แล้วเราก็ขยายความว่านี่นะต้นอะไรต้นมะละกออยู่ข้างๆต้นดอกไม้อันนี้เป็นกอต้นวาสนาอะไรก็ว่าไปอธิบายไปในสิ่งที่ อยู่ใกล้ๆเคียงนะคะก็ทำให้เขาได้เรียนรู้เรียนรู้แบบเนี้ยทำให้เด็กไม่เครียดแล้วก็เด็กได้หัดคิดด้วยแล้วก็ได้หัดจดจำด้วยอ่ะอันนี้คืออะไรฝึก อี เอฟ ไปในตัวนะคะว่า เวลาไปเดินเล่นแล้วเจอดอกไม้นี้วันต่อมามาเจออีกอ่ะดอกนี้อะไรนะเมื่อวาน อ๋อดอกสีเหลืองๆก้านอย่างนี้ต้นอย่างนี้ฝึกความจำใช้งานนะคะอ๋อเรียกว่าดอกนี้นี่นี่คุณแม่เคยบอกเมื่อวานนี้อ่าพอไปเจอที่หิ้งพระไปเจอที่ตลาดอีกก็เชื่อมโยงได้ว่าดอกนี้เคยเห็นตรงนั้นตรงนี้โอ้ดอกนี้ไปไปไหว้พระไปถวายพระได้ ก็เป็นการเรียกว่าค่อยๆให้เขาเรียนรู้ไปกับสิ่งที่เขาเริ่มสนใจเล็กๆน้อยๆนะคะอันนี้คือ step ที่สามคือก็อธิบายไปในสิ่งที่เขาสนใจแล้วก็ เอ่อลองโยนคำถามไปนะคะอ่า step ที่สี่ก็คือ พอเราโยนคำถามไปเนี่ยเราอย่าลืม รอคำตอบด้วยอันนี้เป็น step ที่สำคัญเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเอ่อบางครั้งเนี่ยเราโยนคำถามไปแล้วเรา บางครั้งเนาะเด็กอะค่ะยังตอบไม่ได้หรือว่ายังไม่มีความสามารถที่จะตอบเราหรือว่าไม่รู้ว่าจะตอบว่าอะไรแล้วเราอาจจะเอาว่ายังไงล่ะหรือว่าเราอาจจะสอนไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้อย่าพึ่งนะคะใจเย็นๆก่อนการที่จะให้เด็กได้ฝึกคิดฝึกควบคุมตัวเองฝึกเอ่อแสดงความคิดเห็นหรือว่าฝึกสร้างความมั่นใจในตัวเองสร้างความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยอ่ามีความคิดเป็นของตัวเองเนี่ยก็คือเราจะต้องให้คำถามแล้วขณะที่เราให้คำถามเนี่ยเราต้องรอคำตอบเขาอย่างตั้งใจแล้วก็ไม่กดดันด้วยนะคะอย่างเช่นที่คุณหมอถามลูกไปอะค่ะว่าลูกมองอะไรอะ กว่าเขาจะตอบเราได้เนี่ยก็นานเหมือนกันนะคะอันนี้คือย่อมาแล้วเพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะแต่ในขณะที่กว่าลูกจะตอบได้เนี่ยว่า มองนกนกบินมองท้องฟ้าก้อนเมฆนะเป็นสีขาวก้อนเมฆนั้นเหมือนสิงโตอะไรเอ่ออันเนี้ยก็นานเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในฐานะของเราที่จะพัฒนาสมองลูกเนี่ยเราต้องใจเย็นเนาะใจเย็นแล้วก็รอคำตอบคำตอบนั้นไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะถูกบอกตามหลักวิชาการวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยนะคะไม่ต้องแค่เขาตอบเราได้เนี่ยเราก็สนับสนุนเขาโอ้โอเคบางครั้งเนี่ยตอบได้แค่ว่ามองท้องฟ้าเฉยๆ แล้วไม่ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเราอาจจะเสริมให้เขาว่าอ๋อกำลังมองเห็นอะไรเราก็แบบพากไปเนาะอ๋อเห็นตรงนั้นใช่ไหมลูกหนูดูหลังคาตรงนั้นใช่ไหมอ๋ออันนั้นมีนกมีนกพี่นกบินอยู่น่าจะเป็นนกเอี้ยงอุ๊ยอันนั้นฝนตกเราก็พากไปนะคะ <laughs> อาศัยจินตนาการของเราถ้าเกิดว่าลูกอ่ะยังยังพูดไม่ได้หรือว่ายังยังอธิบายไม่ถูกแต่พอเนี่ยค่ะเราพูดไปเราพากไปเรื่อยๆเนี่ยเด็กเขาก็จะค่อยๆเรียนรู้จดจำแล้วในที่สุดเขาก็จะ นำคำศัพท์หรือว่านำประสบการณ์ที่เขาเคยได้ยินเนี่ยเอามา ประมวลผลแล้วก็ตอบให้เราฟังได้นะคะข้อสรุปว่าข้อที่สี่ก็คือพอเราอ่ะตอบสนองอ่ารับรู้อะไรต่างๆแล้วพาเขาพูดแล้วเราโยนคำถามไปอ่ะเราอย่าอย่าลืมอย่าใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งไปกดดันเราใจเย็นๆรอคำตอบในระหว่างที่เรารอคำตอบหรือว่าเด็กกำลังประมวลผลเนี่ยมันเป็นช่วงสำคัญเลยนะคะที่เขากำลัง เรียกว่าสมองกำลังปฏิบัติการแล้วก็กำลังเกิดการเรียนรู้กำลังเกิด การจดจำขึ้นมานะคะอันเนี้ย ก็ข้อที่สี่นะคะส่วน step ที่ห้าก็คือพออย่างเงี้ยค่ะเรียนรู้แต่ละกิจกรรมไปเนี่ยก็จะมีเรียกว่ามีมีจุดเริ่มต้นแล้วก็มีจุดสิ้นสุดนะคะเขาก็อ่าเหมือนเด็กอ่ะก็เรียกว่า ดูอันนั้นเสร็จแล้วก็เบื่อแล้วก็ไปดูอันนี้ต่อเหมือนกันนะคะพอเขาดูลูกคุณหมอดูท้องฟ้าเสร็จแป๊บหนึ่ง เอ่อตรงนั้นมีนกตรงนั้นมีเมฆเสร็จแล้วปุ๊บหนึ่งปุ๊บหนึ่งเขาก็จะเริ่มหมดความสนใจนะคะพอเขาหมดความสนใจอันนี้เราก็เรียนรู้ว่าไม่เป็นไรพอเขาหมดความสนใจแน่นอนเขาจะต้องมีความสนใจใหม่สิ่งสนใจใหม่ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำตาม step เดิมกลับไปที่ข้อหนึ่งนะคะว่าให้เขาเป็นคน lead ให้เขาเป็นคนนำว่าเขากำลังสนใจที่จะเรียนรู้อะไรในขั้นตอนต่อไปหรือว่าในนาทีต่อไปเนี่ยเขาอยากจะเรียนรู้อะไรต่อเราก็ตามเขาแล้วก็ทำตามขั้นตอนเดิมนะคะว่า สนใจในสิ่งที่เขาโฟกัสสนใจไปด้วยแสดงความสนใจว่า เราตอบสนอง ในความสนใจของเขาแล้วพร้อมที่จะ สนับสนุนการเรียนรู้ของเขาด้วยการอธิบายตอบคำถามหรือว่า อธิบาย ในสิ่งที่เขาสนใจนะคะการที่เราอธิบายไปเนี่ย ก็จะทำให้เขาหนึ่งเรียนรู้คำศัพท์สองก็จะเรียนรู้ในสิ่งที่เขากำลังสนใจอยู่นะคะว่าบางครั้งเนี่ยเรียนรู้ถึงอารมณ์ด้วยเช่น อืม มองท้องฟ้า คุณหมอก็ใส่อารมณ์ให้เขาเข้าไปด้วยเนาะคือในตอนนั้นยังพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าคุณหมอจะเน้นเรื่องของการแสดงอารมณ์หรือว่าการสะท้อนอารมณ์ใช่ไหมคะอ่าคุณหมอก็ดูลูกอ๋อดูมองท้องฟ้าเนี่ย ท่าทางจะรู้สึกสบายใจ ท่าทางจะรู้สึกสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยคือใส่อารมณ์ที่มันน่าจะมีณขณะนั้นเข้าไปด้วยนะคะอ่ะพอเสร็จแล้วเนี่ยเราพูดกับเขาบ่อยๆในเรื่องของอารมณ์เอ่อบางครั้งเนี่ย เรื่องของอะไรอ่ะได้ยินเสียงฟ้าร้องอุ้ยตกใจกลัวอย่างเงี้ยเราก็พูดไปด้วย ผลก็คือ ลูกของคุณหมอก็จะสามารถบอกอารมณ์ได้เมื่อเวลาที่เขา รู้สึกอารมณ์ยังไงนะคะอย่างเช่นพอวัน หลังๆช่วงนี้นะคะไปขี่จักรยานริมโขงกันแล้วก็พอลมปะทะหน้านะคะจะเป็นจักรยานแบบแม่ลูกอาหารลูกอยู่ข้างหน้าลมปะทะหน้านะคะเขาก็จะบอกว่าอืมสดชื่นจังเลย เด็กสองขวบกว่านะคะ สามารถบอกได้ ก็เพราะว่าเราอ่ะพาเขารู้จักความรู้สึก รู้จักอารมณ์เนาะ ถ้าเราใส่สอนเขาตั้งแต่เล็กๆ เขาก็จะค่อยๆเรียนรู้ แล้วก็แน่นอนค่ะ เวลาที่เด็กรู้จักอารมณ์ตัวเองนะคะ ก็จะทำให้เขา สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ง่ายขึ้นด้วย ก็เป็นการพัฒนาทั้ง อี เอฟ แล้วก็ อี คิว นะคะ อันนี้เป็นเรื่องง่ายๆที่เราทำได้ในแต่ละวันที่เราเลี้ยงลูกเนาะ บางทีคุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งโฟกัสที่ว่าลูกจะต้องเรียนรู้อะไร หรือว่าลูกทำแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปห่วงตรงนั้นมากเกินไปนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นกิจกรรมอะไรที่มันไม่ได้คอขาดบาดตายไม่ได้เป็นอันตรายรุนแรง หรือว่ามันไม่ได้เอ่อเสียเวลาจนเกินไป เรายอมให้เขาอ่าให้ความสนใจกับเขาตรงจุดนี้ แล้วก็ เรียนรู้ไปกับเขาในสิ่งที่เขากำลังสนใจ มันจะทำให้เขาเอ่อเรียนรู้ได้ดี แล้วก็พัฒนาสมองได้ดีนะคะ ตรงกันข้ามกับที่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อเราไปห้ามไปบังคับเขามากๆเนี่ยอ่าความเครียดเกิดเมื่อไหร่นะคะ ความการเรียนรู้ก็จะไม่ดีเท่านั้น แล้วก็เอ่อการจดจำหรือว่าอารมณ์บางทีเนี่ยมันมันจะกลายเป็นจำในแง่ลบ แล้วก็จะกลายพานกลายเป็นว่าไม่อยากจะเรียนรู้ไปด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็อย่าลืม อ่ะค่อยๆปรับกันไปนะคะ อ่า จบแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวแวะสวัสดีทักทายกันก่อน มีคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนจะแชร์ก็ได้นะคะ ว่าใครทำอยู่หรือว่าทำแล้วมีประสบปัญหายังไงเล่าให้กันฟังได้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยก็ เรียกว่าคุณหมอก็ทำมาลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกัน แล้วเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เรากว่าเราจะ เข้าใจสไตล์เด็ก แล้วก็เข้าใจว่าการเรียนรู้ของเด็กแต่ละคนเนี่ยเป็นแบบไหนได้ ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน แต่ว่ายังไงก็ตามเนาะ ถ้าเราค่อยๆเรียนรู้เข้าไป แล้วก็ทำไปอย่างต่อเนื่อง ไม่นานนะคะ ที่เราจะ เรียกว่าเข้าใจแล้วก็ได้ เอ่อ คอนเซ็ปต์ในการที่จะเราจะพัฒนาเขาเนาะโอเค เดี๋ยวไว้ทักทายกันนิดนึง สวัสดีเข้ามากันเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ได้สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาแล้ว หรือว่าใครแบบไม่ว่างนะคะ แชร์ แชร์ไว้ฟังทีหลังก็ได้ หรือแชร์ไปให้คุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นมาฟังด้วยนะคะ รับรองว่ามีประโยชน์ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ คุณหมอ confirm นะคะ ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลย มีประโยชน์จริงๆค่ะ แล้วก็ เออเนี่ย ถ้าเราเริ่มทำตั้งแต่ลูกเล็กๆเนี่ย ก็จะยิ่งง่ายมาก เพราะว่าพอ อ่า หนึ่งน้องลูก เรียกว่าเข้าใจใน ปฏิสัมพันธ์ที่เราให้เขาเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่า เขาสำคัญ แน่นอนพอเขาสำคัญอะไรมา self-esteem ก็มาใช่ไหมคะ แล้วพอได้คิดได้เข้าใจความรู้สึกเนี่ย อี เอฟ อี คิว ก็มา อ่า หลายอย่างนะคะ สามารถพัฒนาได้ สวัสดีค่ะ คุณ คุณอุชุกรนะคะ คุณย่าแหม่มนะคะ คุณปรีชาค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า คุณณภัสนันนะคะ ลูกสามเดือนชอบมองหลอดไฟมองผ้าม่านในห้องค่ะคุณหมอใช่ค่ะสามเดือนกำลังสำรวจสิ่งของรอบตัวนะคะ อะไรที่อยู่รอบตัวก็คือ เป็นการสำรวจหมดเลยแล้วก็ไม่ใช่แค่มองเนาะจริงๆแล้วประสาทสัมผัส ทั้งหมดนะคะการได้ยินการจับอ่าได้กลิ่นพวกเนี้ยก็เป็นการเรียนรู้ของเด็กวัยนี้นะคะถ้าลูกชอบมองคุณแม่ก็เอา เอ่อวัตถุที่มีสีสันอ่าให้เขาดูแล้วเราอาจจะ อาจจะพูดไปนะคะไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะจำได้แต่เราก็บอกว่าอันนี้สีอะไรอันนี้ไฟฉายอันนี้ลูกบอลอ่ามาดูนะลูกอะไรเงี้ยให้เขาหัดมองตามก็จะฝึกกล้ามเนื้อตาไปด้วยนะคะอ่าแล้วก็ของที่มีลักษณะผิวสัมผัสหลากหลายให้เขาจับด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณสุกัญญาสวัสดีค่ะคุณปรินดาคุณ คุณพี่เปานะคะสวัสดีค่ะคุณพี่เปาคุณปัทมาเออเยอะแยะเลยนะคะสวัสดีไม่ไม่หมดนะคะคุณคุณหมอมะเหมี่ยวผู้แฟนตัวยงของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณแม่ไอซี่นะคะ คุณสุกัญญาถามว่าลูกหนูห้าขวบต้องทำยังไงคะ อ่ะก็ จะกี่ขวบก็ตามนะคะในแนวของที่คุณหมอแนะนำในในวันนี้ก็คือเรา ดูสังเกตเขานะคะว่าเขากำลังสนใจ เรื่องอะไรเขาสนใจเรียนรู้เรื่องอะไรสำหรับวัยห้าขวบก็คือประมาณอนุบาลเนาะอนุบาลก็เรียกว่าเป็นวัยก่อนวัยเรียน วัยนี้ก็มีการพัฒนาทักษะอะไรหลายๆอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นภาษากล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็การช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นนะคะวัยเนี้ยอ่ะภาษาเขาจะพัฒนาได้ยังไงก็คือเรื่องของการพูดกับเขาอ่ะเราพูดได้เยอะแล้วเราอาจจะสอนเรื่องการสะท้อนอารมณ์หรือว่าการบอกอารมณ์ความรู้สึกเข้าไปด้วยในชีวิตประจำวัน อ่ะเราพยายามแล้วก็วัยนี้จะเริ่มต่อต้านใช่ไหมคะเราพยายามไม่สั่งเนาะเราใช้คำพูดที่เรียกว่า บอกความต้องการไปโดยตรงเลยหรือว่าที่คุณหมอชอบสอนว่า I message ก็คือบอกไปเลยว่า ลูกค้าช่วยหยิบแก้วน้ำให้คุณแม่หน่อยลูกค้าว่าถอดรองเท้าแล้ววางไว้ที่ชั้นนะลูกอ่ะแบบเนี้ยนะคะแล้วถ้าเขาทำทำได้ดีเราก็ชมเนาะในแง่ของการช่วยเหลือตัวเองก็ต้องให้เขาทำอะไรด้วยตัวเองนะคะวันนี้ต้องอาบน้ำแต่งตัว ชุดนักเรียนเนี่ย ก็ก็ต้องได้แล้วนะคะเอ่ออาจจะช่วยคุณแม่ช่วยติดกระดุมอะไรที่ซับซ้อน น่ะก็อาจจะจะมีบ้างแต่ว่าเขาสามารถทำได้ด้วยตัวเองทั้งหมดเลยเนาะในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็อาจจะต้องพาเล่นสนามเด็กเล่นเพราะว่ามันจะได้ฝึก การใช้กล้ามเนื้อแล้วก็การใช้มือประสานสายตาเยอะๆนะคะ อ่ะอะไรพวกนี้ก็คือตามวัยแต่ว่า ทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเขาณขณะนั้นอารมณ์เขาอะอยากเล่นอะไรอยากเรียนรู้อะไรอ่ะเราอาจจะเป็นคนที่คอย support ว่าสนับสนุนว่า นาทีนี้อยากเล่นอะไรอยากอ่านหนังสือโอเคคุณแม่อ่านหนังสือให้ฟังอ่านเสร็จวัยนี้เราอาจจะแอบนิดนึงว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะลูกอ่ะ ถามเขาเพื่อให้เขาฝึกเรียกว่าอะไร working memory ความจำใช้งานใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อฝึกประมวลความคิดด้วยแล้วก็ฝึกภาษาด้วยในการที่เขาจะเล่าเรื่องอย่างเงี้ยนะคะถ้าเขาอยากแม่ค้าอยากเล่นตัวต่ออยากเล่นจิ๊กซอว์ก็ตามเขาไปนะคะหน้าที่ของเราก็คือ พาเขาทำตามที่เขาอยากจะทำแล้วก็เราสนับสนุนอันนี้ทำยังไงต่อคะถ้าถ้าเขาทำยังไม่ได้อย่าเพิ่งไปสอนนะคะทำยังไงต่อเอาแล้วยังไงต่อคะอะไรเงี้ยคำถามเหล่านี้จะเป็นคำถามที่ดีในการที่จะฝึกให้ลูกพัฒนาสมองพัฒนาการเรียนรู้อย่าเพิ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะเราจะแบบผู้ใหญ่เรารู้เยอะอะเนาะอันนี้ไม่ถูกอะต้องทำอย่างนี้สิลูกอันนี้ไม่ใช่นะลูกอย่างเงี้ยมันจะทำลาย self-esteem เขานะคะทำลายให้เขารู้สึกไม่มั่นใจว่าเอ๊ะแล้วฉันทำอะไรได้ไหมเนี่ยแล้วฉันทำถูกไหมเนี่ยทำถูกสักอย่างไหมเนี่ยอ่ะจะกลายเป็นว่าไม่อยากเล่นไม่อยากเรียนรู้เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนคุณแม่ ตำหนิจะโดนคุณแม่ว่าอะไรเงี้ยนะคะก็พยายามให้โอกาสเขาแล้วก็ทำผิดทำถูกก็อ๋ออย่างนี้ลองดูใหม่สิลูกอย่างนี้มันใช่หรือเปล่าลองใหม่สิลองประมาณนี้นะคะอ่า มีคำถามอีกไหมเอ่ยสวัสดีค่ะคุณแม่เจี๊ยบ อ่าสวัสดีค่ะคุณอติพรอ่า นะคะมีคำถามอีกไหมเอ่ยคุณหมอบางทีอ่ะ มันก็ไม่ขึ้นคำถามนะคะพอจบไลฟ์แล้วคุณหมอมาไล่ดูอ้าวคำถามนี้มองไม่เห็นในขณะไลฟ์ก็มีนะคะก็ต้องขออภัยบางท่านนะคะ <laughs> เดี๋ยวคุณหมอก็จะค่อยๆตามถ้าเกิดว่าหลุดคำถามไหนก็จะค่อยๆไปตามตอบให้เนาะ โอเคค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกท่านที่มารับชมรับฟังกันอย่างเนืองเนืองแน่นในวันนี้นะคะอ่ะท่านไหนอยากจะถามคอมเมนต์ไว้ก่อนก็ได้หรือว่า inbox มาก็ได้นะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะที่จะสามารถติดตามคุณหมอได้ก็คือ YouTube Channel ชื่อเดียวกันหมอชินตาพาเลี้ยงลูกนะคะอ่า ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่รับชมรับฟังร่วมกันขอให้เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ